บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สี่รุกลฮัจญ์นี้ ทำให้ได้ฮัจญ์มับรูร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลฮัจญุลมับรูร ไลซะละฮูญะซาอุนอิลลัลญันนะห์ ฮัจญ์ที่มับรูร ไม่มีการตอบแทนใดๆนอกจากสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ซึ่งนิยามของคำว่ามับรูรเนี่ยก็คืออันบิรอัลลอฮฺได้กล่าวในอัลกุรอานว่าวะลากินนันบิรรมะนิตตะกอ ความจริงแล้วอันบิรเนี่ยคือความดีก็คือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ดังนั้นคนที่จะไปทำฮัจญ์ในปีนี้หรือว่าจะปีใดก็ตามนะผมจะให้สี่รุกลที่อุลามะบอกว่านี่คือแก่นของการทำฮัจญ์ซึ่งสี่รุกลนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับรุกลอิสลามเนี่ยมีห้าประการใช่ไหมครับมีชะฮาดะห์ มีการดำรงละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอดแล้วก็ฮัจญ์ถ้าเราเอาใจใส่กับรุกลอิสลามทั้งห้าประการนี้มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสมบูรณ์ฉันใด ฮัจญ์รุกลอิสลามข้อสุดท้ายเนี่ยมันก็มีรุกลของตัวฮัจญ์เองเนี่ยมีสี่รุกลซึ่งรุกลที่ว่านี้มีหนึ่งการครองอิหรอม สอง การวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ สามการตอวาฟรอบบัยตุลลอฮ์เรียกว่าตอวาฟฮัจญ์ และสี่คือการสะแอหลังจากตอวาฟสี่รุกลนี้คนที่ไปทำฮัจญ์เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าแก่นของฮัจญ์เนี่ยคืออะไรพี่น้องฟังคลิปนี้นะแล้วเอาไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในรุกลเหล่านี้นะฮะมันจะทำให้ฮัจญ์ของเราได้มับรูรหรือว่าได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้จากตัวบทที่มาจากอัลกุรอานแล้วก็สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรามาดูรุกลแรกรุกลแรกก็คือการครองอิหรอมการครองอิหรอมก็คือการปลด ปลดชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายและสวมใส่เสื้อผ้าเฉพาะที่ศาสนาอนุมัติสำหรับผู้ชายก็คือผ้าสองผืนผืนบนกับผืนล่างกางเกงข้างในเสื้อข้างในนะฮะไม่อนุญาตที่ให้สวมใส่รวมถึงรองเท้าก็ใส่รองเท้าแตะอันนี้คือชุดอิหรอมและรวมถึงข้อห้ามต่างๆสำหรับการขออิหรอมเช่นห้ามตัดเล็บห้ามตัดผมห้ามพรมน้ำหอม ชุดเสื้อผ้าเนี่ยมีจำกัดนะผู้ชายก็คือสองผืนผู้หญิงก็คือห้ามปิดหน้าแล้วก็ห้ามสวมถุงมือให้ใส่ชุดเป็นปกติผู้หญิงสามารถที่จะคลุมฮิญาบได้ผู้ชายเอาผ้ามาปิดผมไม่ได้ใช่ไหมครับห้ามทำสัญญาการแต่งงานห้ามร่วมหลับนอนระหว่างสามีภรรยาห้ามล่าสัตว์เป็นต้นอันนี้ประมาณหกข้อที่เป็นข้อห้ามสำหรับการขออิหรอมการขออิหรอมเนี่ยมันคือข้อห้ามที่เดิมมันเป็นที่อนุมัติถามว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเป็นการเฉพาะเนื่องจากว่าเพื่อให้เราได้เกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นในสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามช่วงของอิหรอมเนี่ยและสิ่งเดิมที่อัลลอฮฺได้ห้ามเอาไว้แล้วถ้าเรารักษาสิ่งเหล่านี้โดยเคร่งครัด ขณะที่เราของอิหรอมตลอดการทำฮัจญ์ของเราเนี่ยมันจะทำให้เราได้ฮัจญ์มับรูรนี่คือข้อแรก ข้อที่สองก็คือ การวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์วูกูฟทุ่งอาราฟะห์ก็คือวันที่เก้าซุลฮิจญะห์ไปหยุดอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ซึ่งทุ่งอาราฟะห์เนี่ยเป็นสถานที่ที่นบีอาดัมพระนางฮาวะมาเจอกัน เป็นสถานที่ที่เรามนุษยชาติเคยถูก อัลลอฮ์นำเอาเอาลูกหลานของนบีอาดัมมีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษซอฮีฮ์ นำเอามนุษย์ทั้งหมดเนี่ยออกมาจากหลังกระดูกสันหลังของนบีอาดัมแล้วเราก็ถามอัลลัสตุบิร็อบบิกุมข้ามิใช่พระเจ้าของพวกเจ้าดอกหรือกอลูบาลาชะฮิดนะมนุษย์ทุกคนกล่าวว่ายืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระเจ้าของพวกเราดังนั้นวันที่เรามาอยู่ทุ่งอาราฟะห์เนี่ยเป็นวันที่เราจะยืนยันคำกล่าวนี้ ท่านนบีได้บอกว่าคำพูดประเสริฐที่สุดคือคำพูดเอ่อที่เอ่อที่ที่ อัฟฎอลุดุอาดุอายอมิอาราฟะห์ดุอาประเสริฐที่สุดคือดุอาในวันอาราฟะห์วะอัฟฎอลุมากุนตุอานะวะนบียูนมินกับลีและคำพูดที่ประเสริฐที่สุดที่ฉันเคยกล่าวและนบีก่อนหน้าฉันเคยกล่าวก็คือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุอะลากุลิชัยอินกอดีรคือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการกล่าวว่าไม่มีพระเจ้าใดนอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวอัลลอฮ์เป็นเจ้าของอำนาจละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุเจ้าของการสรรเสริญและเรามีความสามารถในทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นคำพูดที่ประเสริฐที่สุดในวันอาราฟะห์ในวันอาราฟะห์เป็นวันที่ประเสริฐที่สุดในรอบปีดังนั้นเนี่ยเรากล่าวคำพูดประเสริฐนี้เป็นการยืนยันเอกภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวุกูฟทุ่งอาราฟะห์เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้ฮัจญ์ของเราถูกตอบรับแสดงความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารุกลที่สองนะรุกลที่สามก็คือคือการตอวาฟรอบบัยตุลลอฮ์การตอวาฟรอบบัยตุลลอฮ์เนี่ยเหมือนกับรอบเนี่ยเจ็ดรอบ เหมือนกับชีวิตของเรามีทั้งหมดเจ็ดรอบใช่ไหมฮะและการตอวาฟรอบบัยตุลลอฮ์เนี่ยมันเหมือนกับการโคจรของสรรพสิ่งต่างๆบนโลกนี้จักรวาลนี้เนี่ยมันโคจรเหมือนกับที่มนุษย์เนี่ยโคจรรอบอาคารกาบะห์ดังนั้นนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เรากำลังประกาศว่าเราขอสดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับสรรพสิ่งต่างๆที่มันโคจรกลับไปหาอัลลอฮ์ชีวิตของเราเช่นเดียวกันกำลังโคจรผินหน้าไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นความหมายของการตอวาฟเนี่ยมันจึงเป็นความหมายที่สุดยอดดูอาระหว่างมุมของ รุกนุนยามานีกับมุมหินดำเนี่ยก็คือร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะตะวะกินาอะซาบันนาร์เป็นดูอาที่ขอความดีงามทั้งในโลกนี้และโลกหน้าซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนอายะนี้ในในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เนี่ยอัลเลาะห์ตำหนิคนที่ฟะมินันนาซิมัยยะกูลุร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาคือเขาขอชีวิตในดุนยาขอปัจจัยในดุนยาได้รับความเอ่อได้วัตวัตถุในดุนยาเท่านั้นอัลเลาะห์บอกวะมาละฮุมฟิลอาคิเราะติมินคอลักเขาจะไม่ได้รับการตอบแทนในโลกหน้าถามว่าทำไมอ่ะ เนื่องจากว่าเขาขอคือขอเฉพาะในดุนยาแต่เราบอกว่ามินฮุมแต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะกล่าวร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอาซาบันนาร์เขาจะรับการตอบแทนทั้งสองโลกโลกนี้แล้วก็โลกหน้าดังนั้นนี่คืออะไรฮะนี่คือดูอาที่จะทำให้เราตักเตือนว่าเราไม่ได้อยู่เฉพาะในโลกนี้ ในโลกหน้าด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเป็นการกล่าวในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะครบรอบในแต่ละรอบของการตอวาฟและสุดท้ายคือ ข้อที่สี่การสะแอระหว่างซอฟาและมารวะมันคือต้นกำเนิดมาจากท่านหญิงฮายัรที่หาน้ำให้กับลูกหมายถึงว่าอิสลามกำลังบอกถึงโครงสร้างสำคัญให้เอาใจใส่ลูกเหมือนกับที่ท่านหญิงฮายัรเอาใจใส่ลูกและนี่คือสี่รุกนอิสลามที่เราจำเป็นต้องทำมันอย่างดีทำแบบรู้ความหมายและใครต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับมีหนังสือที่ผมเพิ่ง พิมพ์ใหม่ล่าสุดนะครับก็คือสู่เป้าหมายแห่งการทำฮัจญ์อันนี้อาจารย์ผมเขียนเองชื่อเชคฮุไมดีนะนะสอนผมที่มักกะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ท่านเป็นลูกศิษย์ของเชคอุซัยมีนนะฮะเล่มนี้เนี่ยผมแปลมาแล้วก็จัดเป็นเซตให้ใครที่จะไปทำฮัจญ์ในปีนี้ผมแนะนำคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญแล้วก็ดูอามุสยาบฉบับใคร่ครวญเนี่ยเอาไปสามเล่มนี้เอาไปช่วงประกอบพิธีฮัจญ์เล่มนี้เนี่ยช่วยทำให้ฮัจญ์ของเรามีรสชาติมากยิ่งขึ้นมีประวัติมีอะไรต่างๆเนี่ยดีงามมากๆทั้งเซตเนี่ย สองพัน บาทรวมค่าส่งนะพิเศษพี่น้องชมคลิปนี้ลดเหลือเพียงแค่หนึ่งห้าเก้าศูนย์พี่น้องพิมพ์ ซี เอฟ มาหนึ่งห้าเก้าศูนย์มีสิบชุดให้กับสำหรับพี่น้องที่ต้องการจะนำเอาชุดนี้ไปเป็นฮะดียะห์ก็ได้หรือว่าจะไปศึกษาเองสำหรับคนไปทำฮัจญ์ก็ได้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์